ไอ้เชี่ย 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 จะตายแล้ว ยิงกู หยุดเถอะขอร้อง ตายพ่อ หยุดเถอะสปายพ่อเฮ้ยไม่รู้ เฮ้ยด่าที ด่าที ด่าที โอ้ ฮึบ ฮึบฮึบเห็นแล้วโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับที่แบบที่หนึ่งที่สองที่สี่ โอ้ยเป็นต่าง สนุกสนาน ร่าเริงสดใสนะครับพร้อม sniper จะพยายามไม่ให้ตรงนั้นนะครับ sniper โง่ ไอ้เหี้ยมีคนลงว่ะ ไอ้เหี้ยอย่ามาเว้ย หลบแป๊บมา อึ๊บจะตีอย่าตีเหี้ย เฮ้ยพัง พัง เอาว่ะ มาอย่าไปตีมัน มันจะทำลายมันนะ dispenser ใช่ไหม จะทำลาย dispenser ครับไม่เชื่อ โอ้โห วิ่ง นะครับคำหยาบเยอะนะขออภัยนะ เออ เออหลับ หลับ ไป ในจุดนี้เราคงไปที่สวนสยามสนุก นะครับตอนนี้ก็อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้ย เฮ้ยโดดเลยวะเออ โอ้ยกระโดด โอ้ อย่าไอ้นี่สิเนี่ยมันปาตีมานี่ ติดมือไปหลบทีเดียวนะวาย วาย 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 อย่ามีใครมานะ โอ้ โอ้อุ้ยอย่าลุกกระจก เออแค่นั้นแหละ ไม่รอรอต่อไปรอค่ำคืน อือ อือ What the hell is that เอาไม่โง่เก็บแม่งเลย สมาร์ทแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ยพังทำไมตอนนี้ ไอ้สวย โอ้เบกกิ้งเบ่ง